Honda Civic หนึ่งจุดแปด อี แอล โมเดลปี สองพันสิบหก สีดำ สภาพสวยเดิมพร้อมกับเก็บรายละเอียดให้รอบคันเรียบร้อยนะคะ ใส่ชุดแต่งสปอร์ต Mugen ให้รอบคัน ดาวเริ่มต้นที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตัวนี้บอกแล้วว่ามีโปรโมชั่นนะคะสวัสดีค่ะ ตอนนี้จากราชารถบ้าน สองสี่ศูนย์เจ็ด หรือ RAJA AUTO นะคะ ก่อนจะไปชมคลิป จะนี่ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง RAJA AUTO Channel ที่อยู่ด้านล่างนี้ รวมถึงแพลตฟอร์มอื่นๆกันด้วยนะคะ ห่างหายไปนานนะคะ วันนี้กลับมาแล้ว แล้วก็กลับมาพร้อมกับเจ้า Honda Civic FC นะคะ ตัวยอดฮิตผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายใช้ดี ที่อยู่กับเจนนี่วันนี้นะคะ คือเจ้า Honda Civic หนึ่งจุดแปด อี แอล โมเดลปี สองพันสิบหก สีดำเกียร์ออโต้ โดยที่เจ้าตัวนี้เนี่ย RAJA AUTO ของเราเนี่ยเก็บรายละเอียดให้รอบคันเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ พร้อมกับใส่ชุดแต่งคู่บุญของ Honda อย่าง Mugen ให้รอบคันด้วย สปอยเลอร์หลัง Modulo นะคะ คันนี้สามารถดาวน์เริ่มต้นที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับเงื่อนไขดีๆด้วย อยากรู้ว่าเป็นยังไง ชมไม่ถึงท้ายคลิปนะคะ แต่ตอนนี้มาดูกันดีกว่าค่ะว่าเจ้า Honda Civic คันนี้นะคะ จะมีสภาพสวยเดิมน่าใช้ยังไง ไปชมพร้อมกันเลยค่ะสำหรับไฟหน้าที่ได้เนี่ยจะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daylight แบบ แอล อี ดี สไตล์สปอร์ต ตัวไฟหน้าเนี่ยจะมาพร้อมกับระบบ Follow Me Home นะคะ ก็คือเมื่อเราดับเครื่องยนต์เนี่ยไฟหน้าจะส่องสว่างให้สักระยะหนึ่ง เพื่อให้เราเนี่ยกลับเข้าบ้านได้อย่างปลอดภัยนะคะ กระจังหน้าที่ได้จะได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมแบบที่เห็นนี้เลยค่ะ สำหรับรุ่น อี แอล เนี่ยจะเป็นตัว TOP ของเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะคะ ตัวนี้จะได้ไฟตัดหมอกมาจากโรงงานเลย ดังนั้นคันนี้ไฟตัดหมอกได้มาเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็เป็นที่ทราบกันดีนะคะ ว่าตัวกันชนหน้าของเจ้า Honda Civic เนี่ยออกแบบมาได้สปอร์ตดีอยู่แล้วนะคะ แต่ยังไม่พอค่ะ RAJA AUTO ของเรานะคะ เอาไปใส่สเกิร์ตหน้านะคะของ Mugen ให้นะคะ แล้วก็มีการคาดสีเทาแดงไว้ให้ด้วยเพื่อเพิ่มความดุเพิ่มความสปอร์ตเข้าไปอีกค่ะสำหรับสเกิร์ตข้างเนี่ยก็จะได้เป็นสเกิร์ตข้างของ Mugen เช่นเดียวกันนะคะ มีการตัดสีให้เหมือนกับสเกิร์ตหน้าเลยค่ะ ตัว อี แอล เนี่ยจะได้มือจับประตูแบบโครเมียมนะคะ ตัว Honda Civic เนี่ยจะมาพร้อมกับระบบ Honda Smart Key นะคะ ซึ่งก็จะมีปุ่ม Keyless ให้นะคะ แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถเปิดรถล็อกรถนะคะ โดยที่ไม่ต้องหยิบกุญแจออกมาเลย หรือว่าล็อกรถอัตโนมัติเมื่อเราและกุญแจเนี่ยออกห่างจากตัวรถนะคะ ซึ่งทำให้ชีวิตเราสะดวกสบายขึ้นมากๆนะคะ นอกจากนี้เนี่ยรีโมทที่ได้เนี่ยยังได้เป็นรีโมท Immobilizer มาพร้อมกับระบบป้องกันการโจรกรรมค่ะ สำหรับกระจกข้างที่ได้เนี่ยจะได้เป็นกระจกข้างสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี กระจกข้างตัวนี้ปรับพับด้วยระบบไฟฟ้านะคะ ล้อที่ได้เนี่ยจะได้เป็นล้อแม็กอัลลอยของ Honda ขอบ สิบหก เลยนะคะ โดยที่ได้ดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อนะคะ แต่ว่าบริเวณคู่หน้าเนี่ยจะได้เป็นดิสเบรกที่มาพร้อมกับช่องระบายความร้อนค่ะ สำหรับด้านหลังคันนี้จะใส่เป็นสปอยเลอร์หลังของ Modulo มาให้นะคะ โดยที่สปอยเลอร์หลังเนี่ยมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ สาม ค่ะ ไฟท้ายที่ได้เนี่ยจะได้เป็นไฟท้ายแบบ C Identity แบบที่เห็นนี้เลยค่ะ สำหรับความปลอดภัยคันนี้เนี่ยจะได้มาทั้งระบบเซ็นเซอร์ขณะถอยหลังนะคะ แล้วก็กล้องมองหลัง โดยที่กล้องมองหลังเนี่ยสามารถปรับได้ถึง สาม ระดับนะคะ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่งร้อยสามสิบ องศา หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แล้วก็มุม top view ค่ะ สำหรับกันชนท้ายนะคะ ตัว Honda Civic เนี่ยจะมาพร้อมกับไฟทับทิมทั้งสองข้าง แล้วก็มีการออกแบบมาเป็นสไตล์สปอร์ตนะคะ แต่ยังไม่พอนะคะ RAJA AUTO ของเราก็ใส่สเกิร์ตหลัง Mugen ให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีการตัดสีเหมือนกับตัวสเกิร์ตหน้าแล้วก็สเกิร์ตข้างนะคะ และตัวชุดแต่ง Mugen เองเนี่ยก็มีการแต่งท่อล็อกให้นะคะ ก็จะดูเท่ดูสปอร์ตขึ้นไปอีกนะคะ มาดูกันที่ห้องเก็บสัมภาระกันบ้างนะคะ โดยที่ถ้าเราเปิดฝากระโปรงขึ้นมาเนี่ย ไฟที่ห้องเก็บสัมภาระเนี่ยจะส่องสว่างให้อัตโนมัติเลยนะคะ ห้องเก็บสัมภาระก็มีขนาดกว้างขวางแบบที่เห็นนี้เลยค่ะ เมื่อเราเปิดมาดูอะไหล่สำรองนะคะ คันนี้อะไหล่สำรองได้มาครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวยางอะไหล่ แม่แรง เหล็กขันแม่แรง บล็อกขันล้อ แล้วก็ตัวลากรถนะคะ ที่สำคัญเลยเนี่ย รถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สมาก่อนเลยค่ะ มาต่อกันที่ห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ว่าจะมีสภาพสวยเดิมยังไง เริ่มจากฝากระโปรงก่อนเลย ฝากระโปรงที่ได้เป็นฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะคะ สังเกตเพจอมกต่างๆ สติกเกอร์ต่างๆ ยังอยู่ครบนะคะ ไล่มาดูที่น็อตบริเวณฝากระโปรงกันบ้าง จะสังเกตได้เลยว่าน็อตบริเวณฝากระโปรงทั้งสองข้างเนี่ยไม่เคยขยับนะคะ ไล่ไปดูที่น็อตบริเวณฝาท้ายนะคะ ตัวนี้จะมีการเดินพรมเอาไว้ก็เปิดให้ชมนะคะว่าน็อตไม่เคยขยับเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับตัวคานหน้าที่ได้เนี่ยคานหน้าของตัว Honda Civic เนี่ยจะมีการเดินพลาสติกติดกิ๊บบังสายตาไว้นะคะ แต่ถ้าเราซูมเข้าไปเนี่ยจะเห็นเลยว่าตัวโครงสร้างเหล็กเนี่ยก็ยังเป็นโครงสร้างเดิมรอยอาร์คสติกเกอร์ต่างๆ ก็ยังอยู่ครบนะคะ เรียกได้ว่าตัวนี้เป็นคานหน้าแท้คานหน้าเดิมจากโรงงานนะคะ สำหรับรอยอาร์คเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรอยอาร์คบริเวณห้องเครื่องหรือว่ารอยอาร์คบริเวณโครงรถนะคะ ก็มีสภาพสวยคมนะคะ เป็นรอยอาร์คไฟฟ้ารอยอาร์คเดิมจากโรงงานค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะคะ สี่สูบ สิบหก วาล์ว แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้านะคะ และถ้าเราซูมเข้าไปที่น็อตบริเวณต่างๆที่ห้องเครื่องเนี่ย จะสังเกตได้เลยว่าน็อตไม่เคยขยับนะคะ รอยมาร์กต่างๆที่อยู่บริเวณห้องเครื่องก็อยู่ครบนะคะ เรียกได้ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นรถที่มีโครงสร้างเดิมนะคะ ของแท้ของเดิมจากโรงงาน การันตีนะคะว่ารถราชารถบ้านทุกคันเนี่ยเป็นรถโครงสร้างเดิม ไม่มีอุบัติเหตุหนัก ไฟไหม้ น้ำท่วม ตัดต่อเชสซี ตัดต่อหัวท้าย สวมซาก สวมทะเบียน ไม่มีแน่นอนนะคะ โอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มาต่อกันที่ภายในกันบ้างนะคะ โดยที่ตัวคอนโซลหน้าและแผงประตูข้างเนี่ยจะมาในโทนสีดำแบบ Piano Black นะคะ มีการตกแต่งด้วยเมทัลลิกเข้าไปด้วยค่ะ สำหรับเบาะที่ได้เนี่ยจะขึ้นอยู่กับสีของตัวรถนะคะ โดยที่เจ้า Civic คันนี้เป็นรถสีดำ เบาะที่ได้จะเป็นเบาะหนังแท้สีเบจแบบที่เห็นนี้เลยค่ะ เบาะบริเวณคนขับเนี่ยสามารถปรับไฟฟ้าได้ถึง แปด ทิศทางด้วยค่ะ พวงมาลัยที่ได้จะได้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังแบบที่เห็นนี้นะคะ เป็นพวงมาลัย power แบบผ่อนแรงไฟฟ้า มาพร้อมกับปุ่ม multi function ทั้งสองข้างเลยค่ะ โดยที่ทางด้านขวามือเนี่ยจะได้เป็นระบบ Adaptive Cruise Control หรือว่าระบบควบคุมความเร็ว บริเวณซ้ายมือเนี่ยจะควบคุมเกี่ยวกับระบบเครื่องเสียงค่ะ ตัวนี้มีปุ่ม Push Start มาให้ด้วยนะคะ อยู่บริเวณขวามือของพวงมาลัย เครื่องเสียงที่ได้เนี่ยก็จะได้เป็นเครื่องเสียงหน้าจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้วแบบ Advanced Touch Screen นะคะ ตัวนี้รองรับการเชื่อมต่อผ่าน Apple CarPlay ยู เอส บี เอช ดี เอ็ม ไอ รองรับการเชื่อมต่อผ่าน Bluetooth Siri หรือว่าสมาร์ทโฟนเนี่ยก็รองรับหมดเลยค่ะ ลำโพงที่ได้เนี่ยก็ได้มาถึง แปด ตัวเลยนะคะ ถ้าเป็นตัว E เนี่ยจะได้เครื่องเสียงแค่ขนาด ห้า นิ้วเท่านั้น ลำโพงที่ได้ก็จะได้มาแค่ สี่ ตัวค่ะ สำหรับระบบเครื่องปรับอากาศตัวนี้ได้เป็นแอร์อัตโนมัตินะคะ ซึ่งสามารถสั่งการผ่านจอมอนิเตอร์ขนาด เจ็ด นิ้วตรงนี้เลยค่ะ เกียร์ที่ได้เนี่ยจะได้เป็นเกียร์ออโต้แบบ ซี วี ที นะคะ บริเวณแผงเกียร์เนี่ยจะมีปุ่มเกี่ยวกับ Econ Auto Brake Hold แล้วก็ปุ่มเบรกมือไฟฟ้าค่ะ มาต่อกันที่แผงควบคุมกระจกกันบ้างนะคะ กระจกตัวนี้ปรับไฟฟ้าทั้ง สี่ บานค่ะ กระจกคู่หน้าปรับออโต้ มีปุ่มสำหรับล็อกกระจกที่ด้านหลังนะคะ ปุ่มสำหรับล็อกรถ ปลดล็อก แล้วก็แผงควบคุมเกี่ยวกับกระจกข้างนะคะ ไล่ลงไปที่ด้านล่างเนี่ยก็จะมีปุ่มสำหรับการเปิดฝากระโปรงหลังอยู่ด้วยค่ะ สำหรับมาตรวัดที่ได้เนี่ยจะได้เป็นมาตรวัดแบบ ที เอฟ ที นะคะ จะเป็นมาตรวัดดิจิตอลเต็มจอ สาม จอแบบที่เห็นนี้เลยค่ะ เลขไมล์ที่ได้เนี่ยก็จะเป็นเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นหกพันห้าร้อยแปดสิบเก้า กิโลเมตรนะคะ กับเจ้า Honda Civic หนึ่งจุดแปด อี แอล โมเดลปี สองพันสิบหก สีดำเกียร์ออโต้นะคะ สภาพสวยเดิมแบบที่เห็นไป พร้อมกับเก็บรายละเอียดให้รอบคันเรียบร้อยนะคะ ใส่ชุดแต่งสปอร์ตอย่าง Mugen ให้รอบคันด้วย สปอยเลอร์หลังของ Modulo ตัวนี้เนี่ยราคาก็ย่อมเยามากๆเลยนะคะ เปิดเพียง หกแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ดาวเริ่มต้นที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ด้วย ถ้าดาว ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยผ่อนปกติอยู่ที่เดือนละ หนึ่งหมื่ มื่นสองพันสี่ร้อย บาทนะคะ ตัวนี้บอกแล้วว่ามีโปรโมชั่นนะคะ เราช่วยผ่อนตลอดสัญญาเลยนะคะ เหลือเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ พร้อมกับประกันภัยรถยนต์อีก หนึ่ง ปี ประกันภัยเครื่องยนต์อีก หนึ่ง ปี ลูกค้ามีปัญหาเนี่ยสามารถขับเข้าศูนย์ Honda ได้ทั่วประเทศไทยเลยนะคะ พร้อมกับบริการช่วยเหลือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วย นอกจากนี้ก็ยังจะฟรีค่าจัด ค่าโอน ค่าดำเนินการ ฟรีพรบภาษี ฟรีตรวจเช็คสภาพรถก่อนปล่อยให้ด้วยนะคะ ใครที่กำลังลังเลอยู่หรือกำลังตัดสินใจอยู่ก็รีบเลยนะคะ เพราะว่าให้สิทธิ์สำหรับใครที่ตัดสินใจจองก่อนนะคะ ก็ใครที่สงสัยอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถทักเข้ามาพูดคุยกันที่ช่องทางด้านล่างนี้ หรือว่าคุยกันอยู่ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ